โอเคในระหว่างที่เราเดินตรงถนนซีเหมินติงนะครับเราก็เจออีกหนึ่งร้านที่เป็น plan ของเราที่เราอยากมาเก็บนั่นก็คือร้านของทอดแต่ไม่ใช่ของทอดธรรมดามันเป็นร้านของทอดที่โอ้แทบจะทุกอย่างที่เราเจอในสตรีทฟู้ดอะเอามาทอดหมดเลยเรียกว่ารวมทุกอย่างดีกว่าที่จะเอามาทอดได้
แต่มันก็จะเยอะหน่อย
ปกติแล้วเนี่ย เวลาที่เราอ่านไม่ออกเนี่ย เราก็จะเอาตัวหนังสือมาเทียบแต่เขามีหมายเลข เราก็ดูว่าอันนี้สามสิบสองเห็นไหมภาษาจีนก็จะตรงกันเดี๋ยวเราไปเลือกจากตรงผักตรงนั้นแล้วกันแล้วก็วนมาตรงนี้ กุ้งไหมกุ้งทอด คิวที่สิบแปดแล้ว อันนี้เราสั่งแบบว่ามากินกันเล่นๆรู้บ้านนึกถึงอะไร บัวลอย ใช่เลย อ๋อ อะไรอ่ะ ใช่ปะลองชิมดิจริง อยู่บ้านเราก็ขายได้นะเฮ้ยอันนี้ดีกว่าฟักทอง หวานหวานเวลาฟักทองหวานมันเหมือนมันนะปลาหมึก ออกเค็มอืมอร่อยเหมือนไอ้นี่น่ะที่ฉีดแมลงทอดบ้านเราอ่ะ เออแม็กกี้พริกไทยอันไหนอันไหนอีกไม่ได้ลองให้ทายอะไร
ไก่
ตูด อืมอืมอันนี้อร่อยอร่อยอ่ะอ่ะ อันนี้บ่อยเบิ้ลเลยเราสั่งอันนี้ด้วยเหรอคืออะไรอ่ะ
หมดความอดทน
เออเต้าหู้ผิดเอออันนี้ก็ไม่ได้สั่งเนี่ย ถ้าทำธุรกิจที่ไต้หวันนะจะเปิดร้านน้ำตรงข้ามแห้งมากเปิดชาไข่มุกเลยตรงนี้ เอาเป็นว่าของเขาเนี่ยมันเป็นผงสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็นผงของที่นี่โรยแต่ละอันนะเค็มไม่เท่ากันแล้วความกรอบอ่ะอืมกรอบใช้ได้เลยงั้นเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปที่ถัดไปแล้วกันไป ก็พอดีว่ากินร้านไก่แล้วเผอิญว่าหิวน้ำก็เลยเดินมาสั่งน้ำแต่ประเด็นก็คือน้ำที่สั่งเนี่ยครับเป็นน้ำส้มนะครับแล้วก็มีพริกอยู่ข้างบนด้วยก็เลยจะสั่งไปแกล้งเพื่อนที่ไม่ได้เดินมาโอ้ยอันนี้เป็นพริกเดียวกับที่อยู่ในหม่าล่าเลยนะครับ ไอเฟรมกินอันนี้เป็นน้ำที่ซื้อมาให้ครับเห็นบอกว่าคอแห้ง
เปรี้ยวมากเลยอ่ะ คือน้ำอะไรอะมะนาว
ตอนนี้เราอยู่ตลาด Fish Market นะครับเราจะมารีวิวกันว่าอูนิที่เนี่ยเป็นยังไงแล้วก็มีปูขนด้วยแล้วก็มีหอยเป๋าฮื้อมีกุ้งด้วย เราจะกินอูนิครับ จริงๆแล้วรสชาติกับความสดอะในไทยก็หาได้นะแต่ว่าราคาที่จะได้ความสดขนาดเนี้ยอาจจะต้องจ่ายแพงหน่อย อันนี้เป็นหอยเป๋าฮื้อครับ อันนี้มีปูขนนะอันนี้ไม่ได้แว็กนะเราจะเป็นอย่างเงี้ย บรรยากาศฟินมากครับรู้สึกโอเคมากๆเลยนั่งกินอาหารทะเลลมพัดเย็นๆสุดยอด ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะเฟรมหนึ่งเก้าหนึ่งสี่นะครับเป็นที่ไหนก็ไม่รู้แต่เป็นสถานที่ที่เป็นเหมือนสถานที่เมืองเก่ามาเดินเล่นกันดูเมืองไปเดี๋ยวพาไปดูตรงนู้น คนเยอะมากหอมมาแต่ไกลเลยอันนี้คือราคาก็ประมาณหกสิบกว่าบาทเจ็ดสิบกว่าบาทครับเป็นร้านขนมนี่นี่คือขนมที่เราซื้อมา ชิมชิม ลองชิมครับ
ไม่อยากกินเลยมันน่ารักอะ
เป็นตัวการ์ตูนอ่ะเราต้องชิมข้างใน
อืมรสชาติเหมือนแพนเค้กที่ไม่หวานมาก หอมแต่ ไม่อร่อย
หอมแต่ไม่อร่อยไอ้จริงมันมีที่เที่ยวเป็นแบบเหมือนเป็น shop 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 ตอนแรกอะตอนเดินข้างหน้าดูเหมือนไม่มีอะไรนะอันนี้ไงไป shop หมีด้วยดิสายแบบของสะสมนี่คือห้ามพลาด คือไงถ้าเราซื้อรถเราต้องซื้อเครื่องวิ่งนี้ด้วยไหมทั้งหมดเนี่ยทำมาจากไม้ เท่เท่ ก็ลองแวะมาดูได้ที่นี่เดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งดีกว่าล็อกข้างหน้านะปะโห อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาอ๋อเสียตังค์เข้าอันนี้เหมือนสำหรับเด็กนะ Wonderful Life นะครับเฮ้ยเท่เท่เท่ไป เราจะไปไหนกันดีซ้ายหรือขวาเอาเป็นขวากันแล้วกัน เราอยู่ไต้หวันแล้วเราอยู่ญี่ปุ่นไหม ที่จริงแบบว่ายาวไปนู่นเลยคนที่สนใจนะครับก็มาเดินดูเองแล้วกันเดินไม่ไหวเมื่อยอ่ะใช่มีเยอะมากยาวไปถึงนู่นเลยรู้สึกโอเคอะเหนื่อยครับเดี๋ยวเดินกลับที่โต๊ะกันดีกว่านะครับก็จริงๆนะไม่มีอะไรชิลไปกว่านี้ละ นี่สิมันต้องเป็นแบบ feel มาต่างประเทศ โอเคนะครับตอนนี้เราถึงตลาดตลาดอะไรตลาดอะไรครับ
ทำไมตลาดนี้มันหน้าแดงอะวะ
เออ ไม่ไหวแล้วตอนนี้ทำไมเป็นการเดินตลาดที่เซเหลือเกินโอเคอยู่ตลาดซื่อหลินมาร์เก็ตเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในไทเปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตลาดนี้จะมีอะไรให้เรากินเที่ยวแล้วก็เมาบ้างครับไป เดี๋ยวลองก่อนเล่นไหมใครเล่นบ้างใครเล่นบ้างใครเล่นบ้าง one round one round มามามา เอ้ยเอ้ย ตั้งใจมากครับได้ไหมเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห อย่ากิวสดกว่านี้ไม่มีโอ้โหเสียบปัก bye bye
มันเหมือนง่ายนะแต่มันไม่ง่ายเลย
ใช่ไว้ไง
เฮ้ยเกมนี้เอาวะ
เฮ้ยไม่ได้เล่นบาสมานาน
一局没有送球。
เฮ้ย
A few moments later.
ไป <laughs> เราต้องนู่นเท่านั้น เฮ้ย เอาแถวนี้ก่อนเลยซ้อมมือ ใช่เหรอเย้พลังคนเอ้ย สองขวดเลย เออเชโช ไม่ทันไรก็หนึ่งล้านคืออะไรไข่กับกุ้ง
ร้อนยังไม่เข้ามา
<laughs> โอเคนะครับนี่เราก็เดินจนเกือบจะครบส่วนใหญ่แล้วจะหมดตังไปกับของเล่นมากกว่ามีทั้งปลาโป่งตกกุ้งนะตกกุ้งแล้วก็เอาไป ย่าง